Double kill. New power weapon in the arena.
Capture in progress. Hold to ground.
สนับสนุนได้ผ่าน Super Thanks หรือพร้อมเพย์ในท้ายคลิปวิดีโอ
ในวันที่ยังไม่มีเกมใหม่ออก วันนี้ผมก็หาเกมมาเล่นแบบข้ามเวลานะผมสวัสดีครับ นี่คือรายการ X Gamer และเกมที่ทุกท่านกำลังรับชมคือ Splitgate นะผมอ่านนี้เปล่า <laughs> มันเป็นภาคสองเลยนะภาคหนึ่งอยู่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมมันเป็นเกมแนว อ่าก็เกมแนวทั่วๆไปผมเป็นเกมแนว Battle Royale แต่ว่าเป็นแนว Cyberpunk อะไรอย่างนี้นะผม และตัวที่ผมเล่นก็เป็นตัวผู้หญิงด้วยนะผมก็ <laughs> มันก็เป็นตัวที่ผมคิดว่า ดูดีสุดแล้ว มา ก็ผมก็ลองเล่นแล้วนะผมก็สนุกดี แต่รู้สึกว่ามันอึดไปหน่อยนะ อึดทั้งผมทั้งมันน่ะ เออ โอ้แมปใหม่แล้วเนี่ย ก็มีสามตัวให้เลือกนะผมก็คือ เฮ้ย เสียงผมจะออกไหมวะเนี่ย ไม่ไม่มันปิดแล้วนะ ก็ตัวผู้หญิงแหละ ก็มีแค่นี้แหละ โหลดเอาก็ปืนอะไรวะนั่นแหละผมไม่รู้เหมือนกันนะ เอาเอามาก่อนแล้วกัน
Hot zone. Five, four,
ฮอสโซนเหรอ
three,
อ๋อโอเคก็ยึดฐานนะผม
two, one. Round one.
อ๋อสไนไว้ข้างนี้
Okay, you've got this. Move into the zone and secure it to score.
Zone active.
เอ้ยเวทได้
Double kill. Power weapon inbound. Triple kill.
แอล หนึ่ง ในการ สร้างโล่คิวแถวชีวิตเรานะผม
Your teammate is attempting a capture.
Heating up.
ส่วน อาร์ หนึ่ง ไม่รู้ทำอะไรได้นะผมยังไม่รู้เลย
A victor.
ส่วน แอล หนึ่ง บวก อาร์หนึ่ง
New power weapon in the arena.
เนี่ย มันคือ skill ในการมองเห็นทุกอย่างนะผมมองเห็นศัตรู เล็งหัวนะผมง่ายสุดละ มันเละมันแรงสุดแล้ว เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน loadout ใหม่นะ
Oh, your teammate is attempting a capture.
ผมผมไม่ถนัดเท่าไหร่เลย โอเคยึดฐานได้ละ
Zone captured.
Capture the zone. Well done.
ฐานต่อไปอยู่ไหน
Double kill.
เออโถ่ย
Payback.
Zone is hot.
ผมไปยึดฐานก่อนแล้วกันมีปืนให้เก็บด้วยนะผมปืนแรงๆแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่
Your teammate is attempting a capture.
Zone contested.
Opponent is going for a capture.
อุ้ยโถ่ยยิงไม่โดน
Payback.
วิอึดแดงมันยึดอยู่ เราต้องยึดสองครั้งนะผมถึงจะผ่าน มีหลายรอบด้วย นะ
Watch out! Enemy is going for a capture.
ขึ้นไงเนี่ย
A teammate is going for a capture.
โอ้ย
Help them out.
เออแชมป์หลุดเอา โอเค อ้าวต้องรอบหน้าไอ้มั้งเนี่ย
Zone contested.
โอเค ฟ้าต้องตีตื้นก่อนนะผม
Your opponent is going for a capture. Capture underway. Be alert.
Zone contested. Guardian Angel. Payback. Heating up.
ใครใหม่มั้งเนี่ย
Capture underway. Be alert.
ไกลแล้วไกลแล้วไกลผ่านแล้วโอเค
Zone contested. Avenger.
โอเคผ่านไปรอบหนึ่งแล้วนะผม
Round
Great execution. One more round to bring it home.
เหมือนเดิม โอเคเปลี่ยนปืนกลละ
Five,
คนจะง่ายสำหรับผมละ
four,
สไนก็ง่ายนะแต่ว่า
three,
<laughs> ผมยิงหัวไม่ค่อยโดนอ่ะ
two, one.
มันก็เลยไม่แรงไง
Match point.
เวลากดเล็งมีเป้าอะไรด้วยนะผมไอ้เนี่ยไอ้กรอบเนี่ย
Get to the zone.
<laughs> ดูล้ำดีแต่ดูไม่รู้เรื่องว่า ผมยิงตรงไหน
Your opponent is going for a capture.
โอ้ย
Great hit! Capture underway. Be alert.
Zone contested.
เอาตายแล้วโอเคขอบคุณมากเพื่อน
Double kill. New power weapon in the arena.
Capture in progress. Hold to ground.
Double kill. Heating up.
ไม่รู้คืออะไร อาร์ หนึ่งเนี่ย
Kill. Avenger.
โอเค
Score. Zone captured.
That's a good capture. Stay focused.
โอ้ย ลุมไม่ไหว เขาอยู่ตรงนู้นกัน
Zone is hot.
เราไปคุมก่อน
You're capturing. Try to hold on. A teammate is going for a capture. Help them out.
อย่าลืมที่จะรีเลือดนะผม ลูกซองก็แรงเหมือนกันผมอย่าเข้าใกล้มันมากนะลูกซองยิงสองทีตายนะผม
Capture initiated.
ถ้ายิงจุดสำคัญก็ทีเดียวตายอ่ะผมอ่ะ
Stand strong.
โอ้ย โดนนวงโอ้ย
Watch out, enemy is going for a capture.
เดี๋ยวละ
Zone contested.
You started the capture. Good work.
Payback.
อะไรไม่ต้องเลย ฐานนี้คุมไว้
Double kill.
โอ้ยยิงไม่โดนโอ้ย
Zone contested.
Your teammate is attempting a capture.
ฟ้าจะยึดได้อยู่แล้วเร็วๆเข้าทุกคน พยายามเข้า
Opponent is going for a capture.
Zone contested. You win.
Absolute clinic!
อุ้ยลืม
Hope they took notes.
โอเครอบสุดท้ายละ เอ้ยไม่ใช่ อ้าวเป็นเราเหรอเนี่ย จบรอบแล้วเราได้ MVP แล้วผม <laughs> เป็นไงล่ะ เล่นกับเพื่อนก็มันดีเหมือนกันผมปะได้อีกรอบนึงกัน
Domination.
ด่านนี้ ด่านนี้ผมเคยเล่นมาแล้วนะผม
Five, four, three,
มันมีจุดที่ผมตกลงไปแล้วขึ้นไม่ได้เนี่ย
two, one.
หาทางขึ้นไม่เจอโคตรสวยเลย
Round one.
เอ๊ะ อัน นี้ไม่เหมือนเดิมเว้ยหรือเปล่านะ
Let's bring home the victory. Capture and defend the zones to score. Let's dominate them.
อ๋อ ก็ยืดฐานแบบอีกแบบหนึ่งอะหรือเปล่านะ
Opponent is taking B.
ใช่แหละอ๋อ อ๋อ ใช่ใช่ใช่
Your opponent is going for a capture. We've fallen behind. Let's turn this around.
โอเค
Great hit! Capture initiated.
เปลี่ยนฐานแดงเป็นฐานฟ้านะผม
Stand strong.
ตอนนี้แดงได้ A กับ B ไป ผมต้องยึด A กับ B
Your opponent is going for a capture.
New power weapon in the arena.
We're taking B.
Guardian Angel. Double kill.
You're capturing. Try to hold on.
มีคนใช้ skill มองเห็นโอ้ย
We're scoring in two zones.
โถ
Opponent is taking B. Opponent is taking B. Watch out, enemy is going for a capture.
โอ้ยไม่ทัน
Enemy is scoring in two zones.
Payback.
We're taking B.
Avenger. Zone contested.
อะไรนี่ เฮ้ย
We're taking B.
โดนยึดอีกแล้วเนี่ย อย่าให้มันยึดซีด้วยนะยึดซีที่ซวยเลยเนี่ย
Your teammate is attempting a capture. We've got two zones.
โอ้ยตีไม่ทัน
Opponent is taking B.
B lost.
Your opponent is going for a capture.
โอ้ยโถ
Enemy is scoring in two zones.
ตายคู่เลย
Double kill.
We're taking B.
Avenger.
Your teammate is attempting a capture. We're scoring in two zones.
โอเคยึด B ได้ละไป A ตีตลบหลังมัน เปิด wallhack หน่อย
Opponent is taking C.
ไม่มีใครอยู่บ้านเหรอ ขอยึดนะ
We're taking A. Opponent is taking B.
Heating up.
อ่านหนึ่งไม่รู้ว่าทำอะไรได้
Watch out, enemy is going for a capture. Enemy is scoring in one zone. Capture in progress. Hold your ground.
Guardian Angel.
Opponent is taking A.
มันยึดเองอีกอะ
We pulled into the lead.
โอ้ยโถ่ไอ้ฟาดไม่โดน มันจะตายแล้ว เชียว
Watch out, enemy is going for a capture. We're approaching the score limit.
เดี๋ยวเมื่อไหร่มันจะผ่านเนี่ย เอาผ่านแล้วโอเค
Finish strong.
You won the round.
Well done. We are one round away from victory.
ไม่รู้นะผมว่าตัวละครอื่นมี skill อะไรมากนะ แต่ผม
Five,
<laughs> ผมชอบเล่นตัวละครผู้หญิงไง
four, three, two, one.
ไป
Match point.
ไม่รู้ไปกี่รอบนะ
Opponent is taking B.
มันยึดไว อยู่เพราะงั้นพอยึดได้แล้วเปลี่ยนเลย
On the board! You're captured. Try to hold on. We pulled into the lead. Opponent is taking B. You're capturing. Try to hold on.
ไป ยึดบี
New power weapon in the arena.
อ๋อมันเวลามันก็ไม่ได้มากเลยขนาดนั้นนี่หว่า ภายในสาม
Opponent is taking A.
ภายใน สามสิบกว่าๆเนี่ยเอ๊ะหรือเปล่านะ
Opponent is taking B.
อ๋อเวลาเพิ่มขึ้นเพราะว่ามันยึดฐานเพิ่มมั้ง
Taking A.
หรือเปล่านะไม่รู้กันนะผมแต่รู้แค่ว่ามัน
Opponent is taking B.
น้อยแหละ
A lost.
เอ๊ะหรือว่า ไอ้หนึ่งร้อยเลยนั่น ป่ะเดี๋ยวให้มันเต็มหลอดแล้วเราจะผ่านเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องรีบยึดฐานให้เป็นฟ้าหมด
Opponent is taking A.
จะได้ขึ้นไวๆ
Opponent is taking A. Opponent is going for a capture. Opponent is taking A. We're taking B. Opponent is taking A. Your teammate is going for a cap.
โอ้ ยโถ่จะไปตายอยู่แล้วเชียว
Might need an assist.
Payback.
ตอนนี้เรานำอยู่นะฟ้า นำอยู่
Opponent is taking A. Opponent is taking A.
Opponent is taking A. Your opponent is going for a capture. Opponent is taking B.
โอเคไปละไปละ
Capture underway. Be alert. Opponent is taking B.
ใครยิงหน้าเนี่ยอ๋อข้างบน
Your opponent is going for a capture.
เออ ไม่โดนโถ่ย
Opponent just got a zone. We're taking B.
อืม
Payback.
รีโหลดตอนสู้กับเราก็ซวยหน่อยนะ
Double kill.
Victory is close. Don't back down. Opponent is taking A.
อุ้ยกระสุนหมดไอ้นี่
You win.
อ่าโอเค
That
ชนะแล้ว
match! You just put on a highlight reel.
ก็ยังเป็นเราคนเดิมเสมอ <laughs> อีกรอบหนึ่งกันรอบสุดท้ายแล้ว
Team Deathmatch starts now.
ไม่รู้เล่นไงนะ
Five,
ก็คือ
four,
ฆ่าจนกว่ามันมันจะผ่านแหละ
three, two, one.
This is what we trained for. Earn the most kills to secure the victory.
อ๋อห้าสิบตัวสินะโอเคเข้าใจแล้ว
We've pulled into the lead.
Power weapon inbound.
อยู่ไหนกันเนี่ย โอ้ยเอา
Good kill.
เอาโดนฉากฆ่าตายโถ่ย
They're in the lead. Let's get it back.
New power weapon in the arena.
โอ้ยโถ่ย เอาแล้วแล้ว เริ่มโหดกันละ
We've taken the lead. Keep it up.
โอ้ยไม่ทัน
Payback. Double kill. Guardian Angel.
อยู่รวมกลุ่มมาไว้ดีกว่า
Avenger. Heating up.
เรียบร้อย
Double kill.
ฮิวหน่อยแต่ว่าเราก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่นาจะฮิวทำไมเนี่ย เอ๊ะมันจะมีตัวอะไรออกมาไหม
Avenger.
โอ้ยปะโถเอ้ย โอ้ยโถยไม่ทัน แต่ละ เอส คิว รวมกลุ่มกับเพื่อนสิ อยู่ไหนกันไปด้วย
Halfway to victory. Good work.
โอเคเกิดขึ้นละ เราตีนำอยู่แล้วผม อ๋อมันทำอย่างนี้ว่ะเนี่ยไอ้นั่นอะ โอ้ยมันโถยบ้า
Double kill.
ใช่ไหมเนี่ยเออมันทำอย่างนี้โอเค อ้าวเว้ย อ้าวเหม็นเข้าได้เอาไม่คนอื่นเข้าได้ โอ้ยมันโถยติดผนัง นี่แหละเอาไว้นี่แหละอะไรเล่นอะไรก็ไม่รู้
Payback. Double kill.
โอ้ยมันโถยเลือดน้อยตายกลางการเลย อยู่ด้วย
Avenger.
โอ้ยโถยเอาโดนอะไรตายเนี่ยนะ
Phantom Menace. Payback.
เอาเพื่อนโดนอะไรเรารักแคทเองนี่แน่ โอ้ยตกใจอยู่เลยโถย
Heating up. Double kill. Avenger.
โอ้ยเกือบตาย
Five points to go.
Nearing score threshold. Keep it up.
โอ้ยฟาดไม่ทันอีกห้าตัว
Triple kill.
Three kills to go. Guardian Angel, double kill. Five minutes remaining.
ใครเตะใครยิงเราฮะเดี๋ยวแม่จะยิงกลับเลยนี่แหละโอ้ยปะโถยอ้าวผ่านแล้วเกม
Victory!
Flawless work out there. A victory well earned.
ก็ไม่มีใครอื่นนอกจากไอ้เกมเมอร์ผู้นี้ไงเรา <laughs> โอเคแล้วผมก็จบแล้วนะครับกับคลิปในวันนี้นะผมถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ X Gamer นะผมถ้าทุกท่านช่วยสนับสนุนสามารถสนับสนุนได้ผ่านการกดไลค์กดแชร์กดมันเกิดเยอะเพื่อเพิ่มยอด engagement คนอื่นช่องผมกันเยอะนะผมหรือถ้าใครอยากช่วยโดเนทสามารถโดเนทผ่าน Super Thanks หรือพร้อมเพย์ในท้ายคลิปวิดีโอนะผมโอเคไว้เจอกันในคลิปหน้าผมว่าจะเป็นคลิปอะไรอีกนะผมบ๊ายบาย